รู้จักทุกข์คือรู้จักทางออก ทุกข์เป็นคำที่ฟังแล้วอาจไม่น่าพิสมัยนักสำหรับชีวิตของผู้คนทั่วไป ใครเล่าจะชอบความเจ็บปวดความเสียใจความผิดหวังหรือความพลัดพรากแต่ในทางธรรมแล้ว ทุกข์ กลับเป็นประตูบานสำคัญสู่การรู้แจ้งเป็นรากฐานของการเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง เพราะเมื่อเรารู้จักทุกข์อย่างลึกซึ้งไม่ใช่แค่รับรู้หรือรู้สึกถึงมันเท่านั้น แต่รู้ว่าทุกข์คืออะไรเกิดอย่างไรตั้งอยู่และดับไปได้อย่างไร นั่นคือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ที่แท้จริง ทุกข์คือครูที่สัตย์จริงที่สุด ไม่มีใครหนีพ้นทุกข์ได้ตลอดไปชีวิตของเราทุกคนย่อมต้องพบกับความไม่สมหวังบ้าง ความพลัดพรากบ้างหรือแม้แต่ความไม่แน่นอนในรูปแบบต่างๆ และแทนที่จะผลักไสทุกข์ไปจากชีวิต พระพุทธเจ้ากลับทรงสอนให้รู้จักทุกข์ เพราะการรู้ทุกข์คือการมองเห็นมันอย่างที่มันเป็นไม่ใช่มองผ่านอารมณ์ ไม่ใช่มองผ่านความเกลียดกลัวหรือพยายามหลีกหนี เมื่อเรามองทุกอย่างซื่อสัตย์ต่อความจริง เราจะเริ่มเห็นร่องรอยของเหตุแห่งทุกข์ว่าทุกข์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ หากมีเหตุมาจากตัณหาความอยากความยึดติดความไม่ยอมรับสิ่งที่เป็น ความคาดหวังให้สิ่งต่างๆเป็นไปดั่งใจ รู้จักทุกข์จึงรู้จักตัวเอง การรู้จักทุกข์คือการกลับมารู้จักตัวเองว่า เรามีจิตใจแบบไหนในเวลาที่เจ็บปวด มีความคิดแบบใดที่ทำให้เราทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำอีก และมีความเข้าใจผิดอะไรบ้างที่เรายึดถือไว้โดยไม่รู้ตัว ทุกข์จึงเป็นเหมือนกระจกสะท้อนใจทำให้เราเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ภายใน ทั้งความกลัวความยึดความอยากเป็นและแม้แต่ความโกรธที่เกิดจากการไม่ได้ดังใจ และเมื่อเรารู้ทันสิ่งเหล่านี้ก็เท่ากับเราเริ่มเห็น ทางออกจากทุกข์ไม่ใช่ทางลัดไม่ใช่ทางหนี แต่เป็นทางที่เดินผ่านใจตัวเองอย่างกล้าหาญ การรู้ทุกข์คือหนทางสู่การดับทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสว่าปริญเหตุปธรรมโมทุกโข ทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องรู้ชัดการรู้ชัดทุกข์ จึงเป็นการเปิดประตูสู่การเข้าใจเหตุแห่งทุกข์ สมุทัย และเมื่อรู้เหตุเราก็รู้ทางดับทุกข์นิโรธ และรู้วิธีดำเนินชีวิตที่นำไปสู่ความดับทุกข์มรรค ดังนั้นการรู้ทุกข์ไม่ใช่การจมอยู่กับมัน แต่คือการเปิดใจต้อนรับมันเพื่อเข้าใจ เมื่อเข้าใจอย่างแท้จริงความยึดความอยากความหลงก็จะค่อยๆคลายออกและทางสว่างภายในใจก็เริ่มปรากฏ รู้จักทุกข์คือรู้จักทางออก ไม่ได้หมายความว่าทุกข์คือสิ่งเลวร้ายที่ต้องกำจัด แต่มันคือบทเรียนล้ำค่าที่สอนให้เราเข้าใจชีวิตเข้าใจตนเอง และเข้าใจธรรมชาติของโลก ถ้าเราเรียนรู้จากทุกข์ได้เราก็จะพบกับทางออกอย่างสงบและมั่นคง ทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์เพื่อนที่พาเรากลับบ้าน บ้านของความเข้าใจบ้านของความพ้นทุกข์ ในชีวิตของเราแทบทุกคนล้วนมีประสบการณ์ร่วมกันอย่างหนึ่ง นั่นคือความทุกข์ไม่ว่าจะเป็นความเศร้าความผิดหวังการสูญเสียความเจ็บปวดจากร่างกาย หรือแม้แต่ความรู้สึกโดดเดี่ยวภายในใจแม้ทุกคนจะมีทุกข์แต่ก็น่าสังเกตว่าแทบไม่มีใครอยากอยู่กับมัน ไม่มีใครอยากยอมรับมันเป็นครู ไม่มีใครอยากนั่งเรียนบทเรียนที่มันยื่นให้ แต่ความจริงก็คือทุกข์นั้นเป็นครูที่ซื่อสัตย์และเข้มงวดที่สุด ทุกข์ไม่ปลอบใจเราแบบครูที่ใจดี ทุกข์ไม่ยอมให้เราผ่านบททดสอบง่ายๆ ทุกข์ไม่สนว่าเราจะอยากเรียนหรือไม่ แต่มันจะอยู่ตรงนั้นเสมอ รอให้เราเรียนรู้ในเวลาของเราเอง ทำไมไม่มีใครอยากเรียนกับครูชื่อทุกข์ เพราะทุกข์ไม่สบาย มันเจ็บมันหนักมันเหนื่อย ไม่มีใครอยากเผชิญหน้ากับความรู้สึกพังทลายภายใน เราเลยมักหนีมักเบี่ยงเบนมักแกล้งทำเป็นไม่เห็นมัน เราดูหนังฟังเพลงกินอาหารอร่อยออกไปเที่ยว หรือแม้แต่เล่นโทรศัพท์ทั้งวันก็เพื่อเลี่ยงการเจอกับความทุกข์ที่อยู่ในใจ แต่ทุกข์ไม่จากไปเพราะเราหันหลังให้ มันแค่เงียบลงชั่วคราวแล้ว รอวันที่เราพร้อมจะมองมันตรงๆ ทุกข์สอนอะไรเรา ถ้าเรายอมเปิดใจเรียนจากมันทุกข์จะสอนหลายสิ่งที่ครูคนอื่นสอนไม่ได้เลย สอนให้เราเห็นว่าอะไรสำคัญจริงๆในชีวิต คนที่เคยสูญเสียจะรู้ว่าความสัมพันธ์มีค่ากว่าความสำเร็จ คนที่เคยป่วยหนักจะรู้ว่าการหายใจได้เองคือของขวัญล้ำค่า สอนให้เรายอมรับความเปลี่ยนแปลง ทุกข์ทำให้เรารู้ว่าไม่มีอะไรคงที่ไม่มีอะไรที่เราจะควบคุมได้หมด ยิ่งฝืนยิ่งเจ็บยิ่งปล่อยยิ่งเบา สอนให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น เวลาทุกเราจะได้เห็นความจริงของใจ ความกลัวความหวั่นไหวความยึดติด และเราจะรู้ว่าแท้จริงแล้วใจเราก็อ่อนโยนและเข้มแข็งกว่าที่คิด สอนให้เรามีเมตตาต่อคนอื่น เพราะเมื่อเราผ่านทุกข์มาแล้ว เราจะไม่กล้าดูถูกความเจ็บของใคร เราจะเข้าใจและใจจะอ่อนโยนขึ้นโดยไม่ต้องฝืน ทุกข์ไม่ใช่ศัตรูแต่มันคือตัวกระตุ้นให้เราตื่น หลายครั้งเราหลงอยู่ในความสบายจนลืมถามว่าชีวิตนี้เรามีอยู่เพื่ออะไร แต่พอความทุกข์มาเราจึงเริ่มถามคำถามนั้น เริ่มมองชีวิตให้ลึกกว่าระดับผิว เริ่มรู้จักความหมายของการตื่นรู้ ในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงเริ่มต้นด้วยการตรัสสู้อริยสัจ และสิ่งแรกในนั้นคือ ทุกข์ เพราะถ้าเราไม่เห็นทุกข์เราก็จะไม่เริ่มค้นหาหนทางแห่งความหลุดพ้น เราต้องเปลี่ยนมุมมองต่อทุกข์ แทนที่จะถามว่า ทำไมต้องเจอเรื่องแบบนี้ ลองถามว่า ทุกข์นี้กำลังสอนอะไรฉัน ทุกครั้งที่เจ็บปวดลองหยุดนิ่งและเปิดใจเรียน อาจยังไม่เข้าใจทันทีแต่ทุกข์จะค่อยๆคลี่คลายบทเรียนให้เอง เหมือนครูที่อธิบายช้าๆแต่มั่นคง สอนให้เราเรียนรู้จากภายใน โดยไม่ต้องมีคำพูดแม้แต่คำเดียว ทุกข์ไม่ใช่ศัตรูแต่คือครูผู้เงียบงัน แม้ไม่มีใครอยากเรียนกับมัน แต่มันคือครูที่เปลี่ยนชีวิตเรามากที่สุด ทุกข์ไม่ใช่โทษของชีวิต คนส่วนใหญ่มักมองความทุกข์ว่าเป็นโทษของชีวิตเป็นสิ่งผิดพลาดเป็นเครื่องลงโทษเป็นเคราะห์กรรม หรือบางครั้งก็โทษว่าเป็นผลจากการไม่ดีพอ ไม่เก่งพอไม่ดีพอไม่บุญพอไม่โชคดีพอ ด้วยความเชื่อนี้เมื่อเจอความทุกข์เราจึงมักรู้สึกต่อต้านต่อต้านตัวเองต่อต้านสถานการณ์หรือแม้แต่ต่อต้านโลก เราคิดว่ามันไม่ควรจะเกิดขึ้น หรือทำไมชีวิตเราต้องเป็นแบบนี้ ความรู้สึกผิดความโทษตัวเองหรือการมองโลกในแง่ร้ายจึงตามมา แต่ถ้าเรามองด้วยสายตาแห่งธรรมะเราจะเริ่มเห็นว่าความทุกข์นั้น ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะใครผิด หรือเพราะชีวิตผิดพลาดแต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเงื่อนไขธรรมชาติ เป็นธรรมดาของการมีชีวิตมีร่างกายมีจิตใจมีความรักความผูกพันความหวังความกลัว ทุกข์คือความจริงของชีวิต พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นอย่างเรียบง่ายว่าทุกข์เป็น อริยสัจข้อแรกเป็นความจริงพื้นฐานที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ไม่ว่าจะรวยหรือจนฉลาดหรือไม่ฉลาด จะถือศาสนาไหนหรือไม่ถือเลยก็ตาม ความจริงข้อนี้ไม่ได้มาเพื่อให้เราท้อแท้แต่เพื่อให้เรามีความเข้าใจ เมื่อเราเข้าใจว่าทุกข์เป็นธรรมดา เราจะไม่ต่อต้านมันอย่างเกรี้ยวกราด แต่เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันอย่างเข้าใจไม่ใช่เพื่อหลีกหนีแต่เพื่อรู้จัก ว่าทุกข์เกิดจากอะไรดับได้อย่างไรและทางไปสู่ความพ้นทุกข์คืออะไร ทุกข์จึงไม่ใช่ศัตรูของชีวิตไม่ใช่คราบดำของดวงจิตแต่เป็นครู ที่มาบอกว่าเรายังมีสิ่งที่ต้องเรียนรู้ต้องยอมรับต้องปล่อยวาง การมองทุกข์ด้วยความเข้าใจทำให้ชีวิตเบาขึ้น คนที่ไม่กลัวทุกข์ไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึกอะไรแต่คือคนที่มองเห็นว่าทุกข์นั้นไม่ใช่ความผิดของชีวิต ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบผลักออกไปให้พ้นแต่คือสิ่งที่สามารถเรียนรู้จากมันได้ เมื่อมองทุกข์เป็นครูไม่ใช่โทษชีวิตจะเบาขึ้นความอ่อนโยนต่อใจตัวเองจะมากขึ้น ความเข้าใจในใจผู้อื่นจะลึกขึ้นเพราะรู้ว่าในชีวิตของทุกคนย่อมมีความทุกข์บางอย่างอยู่เสมอ ทุกข์ไม่ใช่โทษของชีวิตแต่มันคือความจริงที่อยู่กับทุกชีวิต ไม่ว่าเราจะยอมรับมันหรือไม่มันก็มีอยู่ แต่หากเราเปิดใจรับรู้เข้าใจและเรียนรู้จากมัน ทุกข์นั้นจะไม่เป็นภาระแต่เป็นครูที่นำทางเราไปสู่ความเข้าใจตัวเอง และความหลุดพ้นอย่างแท้จริง รู้ทุกข์ไม่ใช่แค่รู้สึกแต่ต้องรู้ชัด รู้สึกกับรู้ชัดต่างกันอย่างไร รู้สึกทุกข์เป็นเพียงปฏิกิริยาทางใจเช่นเมื่อถูกตำหนิแล้วรู้สึกเศร้า เมื่อพลัดพรากจากคนที่รักแล้วรู้สึกเหงาหรือเมื่อสิ่งที่หวังไม่สมหวังแล้วรู้สึกท้อใจสิ่งเหล่านี้คือ อาการของทุกข์ที่เกิดขึ้นและหายไปตามเหตุตามปัจจัย เราอาจจะรู้สึกได้ทันทีแต่ยังไม่ได้รู้ชัดว่าทุกข์นั้นคืออะไร ในทางตรงกันข้ามรู้ชัดเป็นการมองเห็นด้วยปัญญาเป็นการ เข้าใจสภาวะของทุกข์ตามความเป็นจริงรู้ว่าสิ่งนี้เป็นทุกข์ด้วยใจที่นิ่งสงบ และไม่หลงเข้าไปเป็นตัวละครของเรื่องนั้นอีกต่อไปเป็นการถอนตัวออกจากความยึดมั่นถือมั่น แล้วมองทุกข์จากภายนอกด้วยปัญญาไม่ใช่จมอยู่ในทุกข์ด้วยอารมณ์ รู้ชัดด้วยปัญญาไม่ใช่ด้วยอารมณ์ การรู้ชัดทุกข์ต้องอาศัยการเจริญสติอย่างต่อเนื่อง การสังเกตสภาวะใจเมื่อเจอความไม่พอใจความโกรธความเศร้าความกลัว แล้วตั้งใจรู้ทันว่าขณะนี้จิตกำลังเป็นอย่างไรไม่ใช่ปล่อยให้ใจไหลตามอารมณ์เหล่านั้น เมื่อรู้ทันว่าใจเศร้าก็แค่รู้ว่ามีสภาวะเศร้าเกิดขึ้นไม่ใช่ฉันเศร้าหรือทำไมต้องเศร้าเมื่อเห็นแบบนี้บ่อยๆใจก็จะค่อยๆเห็นกลไกของทุกข์ จนเกิดความเข้าใจว่าทุกข์เป็นเพียงของที่มาแล้วก็ไป ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวเราและไม่ควรยึดถือ นี่คือหัวใจของสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นถูกที่รู้ทุกอย่างรู้ชัด ไม่ใช่เพียงแค่ตกเป็นเหยื่อของความรู้สึก เห็นทุกอย่างชัดเจนคือจุดเริ่มต้นของการหลุดพ้น ในอริยสัจสี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ชัดว่า ทุกข์ควรรู้ สมุทัยควรละ นิโรธควรทำให้แจ้ง มรรคควรเจริญ การรู้ทุกข์จึงไม่ใช่แค่ยอมรับว่าชีวิตมันลำบากหรือมีปัญหาแต่ต้องรู้ชัด จนสามารถแยกแยะได้ว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น เกิดจากอะไรเช่นความยึดมั่นความคาดหวังหรืออัตตาที่เข้าไปครอบงำจิตใจ เมื่อรู้ชัดเช่นนี้ก็สามารถค่อยๆคลายความยึดถือ และหาทางออกจากทุกข์ได้จริง การฝึกให้รู้ชัดต้องอาศัยการปฏิบัติ รู้ชัดทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นแค่เพราะอ่านหนังสือธรรมะหรือฟังคำสอน แต่เกิดจากการปฏิบัติการฝึกสติฝึกสมาธิและเจริญปัญญาในชีวิตประจำวัน เช่นขณะทำงานเมื่อเกิดความเครียดให้ตั้งสติรู้ทันอารมณ์นั้น โดยไม่ผลักไสหรือยึดถือ ขณะมีปัญหากับคนอื่นให้ฝึกสังเกตใจตนเองว่ากำลังโกรธกำลังอยากชนะ หรือกำลังเสียใจจากนั้น รู้ชัดว่าอารมณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป เป็นเพียงสิ่งสมมุติที่จิตสร้างขึ้นไม่ใช่ตัวเราจริงๆ เมื่อรู้ชัดจนใจไม่หวั่นไหวกับความทุกข์ๆก็ไม่สามารถครอบงำใจได้อีกนั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพทางใจ รู้ทุกข์ไม่ใช่แค่รู้สึกแต่ต้องรู้ชัด หมายถึงการไม่เพียงแต่รู้ว่ากำลังทุกข์อยู่ แต่ต้องมองเห็นทุกข์ด้วยความเข้าใจอย่างถ่องแท้เห็นกลไกการเกิดและดับของมันอย่างมีสติ จนใจไม่หลงยึดถืออารมณ์เหล่านั้นอีกต่อไปและเมื่อรู้ชัดเช่นนี้บ่อยครั้ง ก็จะสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีอิสระไม่ตกเป็นทาสของความรู้สึกทุกข์อีกต่อไป เห็นเหตุของทุกข์จึงเห็นทางดับทุกข์ ไม่ใช่แค่รู้ว่าทุกข์แต่ต้องรู้ว่าเพราะอะไรถึงทุกข์ หลายคนรู้ตัวว่าทุกข์รู้สึกไม่สบายใจเจ็บปวดแต่กลับไม่รู้ว่าทุกข์เพราะอะไร บางคนโทษคนอื่น โทษสถานการณ์โทษโชคชะตาแต่พระพุทธเจ้าสอนให้เรามองเข้ามาข้างใน เพราะเหตุแห่งทุกข์อยู่ในใจเราเองอยู่ที่ความอยากให้เป็นอย่างใจ อยู่ที่ไม่อยากให้เป็นอย่างที่เป็น เช่นอยากให้เขารักแต่เขาไม่รัก เราทุกข์ อยากให้งานสำเร็จแต่เกิดอุปสรรค เราทุกข์ อยากให้ชีวิตเป็นไปตามแผนแต่มันเปลี่ยนไป เราทุกข์ ถ้าเราหยุดมองแค่ผลลัพธ์ภายนอกแล้วหันมาพิจารณาเหตุภายใน จะเริ่มเห็นว่าทุกข์มาจากความอยากที่ไม่สมจริงและการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่แน่นอน เห็นเหตุจึงดับเหตุได้ เหมือนกับการรักษาโรคถ้าไม่รู้ว่าโรคเกิดจากอะไรเราก็ไม่รู้จะรักษายังไงจะทำได้แค่บรรเทาอาการแต่ไม่หายจริงๆเช่นกันถ้าเราไม่รู้ว่าทุกข์เกิดจากตัณหาเราอาจหาวิธีหนีทุกข์ด้วยการหาเงิน หาความสำเร็จหาความรักใหม่ๆ แต่เมื่อเหตุของทุกข์ยังอยู่ทุกข์ก็จะเกิดซ้ำๆรูปแบบต่างๆแต่เมื่อเรามองเห็นตัณหาที่เป็นรากเหง้าและค่อยๆคลายมันลงด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยการฝึกใจทุกข์ก็จะค่อยๆลดลงจนถึงดับสิ้นได้การดับทุกข์ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เมื่อรู้เหตุแห่งทุกข์การดับทุกข์ก็ไม่ใช่สิ่งลึกลับไม่ใช่ต้องรอไปชาติหน้า แต่สามารถเริ่มได้ที่ใจเราในปัจจุบันด้วยการรู้เท่าทันความอยากความยึดความหลงแล้วไม่ตกเป็นทาสของมัน เช่นขณะโกรธเรารู้ว่าโกรธเพราะอะไรเพราะความคาดหวังความถือดี ความอยากให้เขาเป็นอย่างใจเมื่อเห็นเช่นนี้ใจก็คลายลงความโกรธเบาลงนั่นคือการดับทุกข์แบบปัจจุบันขณะ เห็นเหตุของทุกข์ จึงเห็นทางดับทุกข์ เป็นคำที่เตือนให้เราอย่าเพียงแต่หลีกเลี่ยงทุกข์หรือหาทางบรรเทาเท่านั้น แต่ให้กล้าพิจารณาลึกเข้าไปถึงรากของทุกข์เพื่อจะได้มีปัญญาที่แท้จริงในการปล่อยวางและพ้นทุกข์ เพราะเมื่อเรารู้ว่าทุกข์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอก แต่อยู่ที่ใจที่ยังหลงอยู่กับความอยากและความยึดเมื่อนั้น เราก็เริ่มเห็นทางแล้ว รู้จักทุกข์คือจุดเริ่มต้นของเสรีภาพภายใน เมื่อใดที่เรารู้จักทุกข์อย่างแท้จริงเมื่อนั้นเองเราก็เริ่มเดินก้าวแรกบนหนทางของเสรีภาพภายใน เพราะความทุกข์ไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกหนีไม่ใช่ศัตรูที่ต้องเอาชนะ แต่มันคือความจริงข้อหนึ่งของชีวิตที่รอให้เราเข้าใจ พระพุทธเจ้าทรงเริ่มต้นการสอนด้วยทุกข์เป็นอริยสัจข้อแรก เพราะการไม่รู้จักทุกข์ไม่เข้าใจทุกข์คือรากเหง้าของความดิ้นรน ความพยายามวิ่งหนีและความยึดติดที่ทำให้จิตใจไม่เป็นอิสระทุกข์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความเศร้าความเสียใจ หรือเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์เท่านั้น แต่ทุกข์คือภาวะของจิตที่ไม่เป็นตัวของตัวเองที่หวั่นไหวแปรปรวนปรุงแต่ง และไม่รู้เท่าทันความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น การรู้จักทุกข์ไม่ใช่แค่การรับรู้ว่าตนเองกำลังเจ็บปวด แต่คือการมองลึกเข้าไปในแก่นของความเจ็บปวดนั้น เพื่อเข้าใจกลไกของมัน ทำไมจึงทุกข์ อะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์และเมื่อไม่มีเหตุเหล่านั้น ทุกข์จะดับไปได้อย่างไร การตั้งคำถามเช่นนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการฝึกใจให้ไม่เผลอตามอารมณ์ ไม่ตัดสินโลกจากความพอใจหรือไม่พอใจ และไม่หลงไปกับความอยากได้อยากเป็นอยากหลุดพ้นจากสิ่งที่เราไม่ชอบโดยไม่เข้าใจมัน ในทางธรรมะเสรีภาพภายในไม่ได้เกิดจากการมีชีวิตสมบูรณ์แบบหรือควบคุมทุกสิ่งได้ แต่เกิดจากใจที่เข้าใจว่าแม้ชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบใจ ก็ไม่ต้องเป็นทุกข์กับมันเสมอไป นี่คือหัวใจของเสรีภาพ คือความสามารถในการอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่ถูกมันควบคุมไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความคิดหรือเหตุการณ์ภายนอก เมื่อเรารู้จักทุกข์เราจะเริ่มเห็นว่าความพยายามจะกำจัดทุกข์ด้วยการเสพการหนีการโกรธหรือการยึด เป็นเพียงการวงเวียนอยู่ในวัฏจักรของมันแต่การเข้าใจทุกข์ คือการเปิดใจรับรู้ความจริงอย่างตรงไปตรงมาแล้ว ปล่อยให้ใจได้เรียนรู้โดยไม่ต้องเร่งแก้ไข ทุกข์จึงกลายเป็นครูไม่ใช่ศัตรูเป็นหนทางไม่ใช่อุปสรรค เสรีภาพภายในไม่ได้อยู่ปลายทางของการหลุดพ้นจากทุกข์เท่านั้น แต่เกิดขึ้นได้ตั้งแต่เรารู้จักทุกข์เข้าใจมันและเลือกที่จะไม่เพิ่มมันด้วยความไม่รู้ของตนเอง นี่คือจุดเริ่มต้นเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ จุดเริ่มต้นของการรู้จักใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง และการเป็นอิสระจากพันธนาการที่เราสร้างขึ้นเองในใจ ทุกข์คือประตูสู่ธรรม คำว่าทุกข์ในทางธรรมมิได้หมายถึงความเศร้าความเสียใจ หรือความล้มเหลวเพียงอย่างเดียว หากแต่หมายถึงสภาวะของใจที่ไม่สบายเป็นภาวะที่เกิดขึ้น เมื่อเราไม่สามารถยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ได้ ไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงความพลัดพรากความผิดหวังความไม่สมหวัง หรือแม้กระทั่งความกลัวในอนาคตสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นรูปแบบของทุกข์ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกข์ไม่ใช่ศัตรู หลายคนมองทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงเป็นศัตรูที่ต้องเอาชนะ เป็นเงามืดที่ไม่อยากเผชิญแต่ในทางตรงกันข้ามธรรมะบอกเราว่า ทุกข์ไม่ใช่ศัตรูทุกข์คือครู เป็นครูที่เข้ามาเขย่าใจเราให้ตื่นจากความหลงความประมาทและความยึดมั่นถือมั่น เมื่อใดที่เราทุกข์เมื่อนั้นใจเราจะเริ่มตั้งคำถาม ทำไมฉันถึงต้องเจ็บปวดขนาดนี้ ฉันจะหลุดพ้นจากสิ่งนี้ได้อย่างไร ชีวิตมีความหมายอะไรแท้จริงกันแน่ คำถามเหล่านี้เองที่เป็นประตูบานแรกสู่การแสวงหาความจริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของธรรม ทุกข์ทำให้เราต้องแสวงหา ไม่มีใครคิดจะเรียนรู้ธรรมะในวันที่ชีวิตสบาย ไม่มีใครคิดจะปฏิบัติธรรมในวันที่ทุกอย่างสมหวัง เพราะเมื่อทุกอย่างราบรื่นใจของเรามักจะหลงลืมสัจธรรมมัวเมาอยู่ในความสุขเพียงชั่วคราว แต่เมื่อความทุกข์มาเยือนมันจะผลักเราให้ค้นหาคำตอบที่ลึกซึ้งกว่าแค่การแก้ปัญหาภายนอกมันจะพาเราเข้ามาสู่ภายใน ดังที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า เพราะไม่รู้ทุกข์เราจึงไม่รู้เหตุแห่งทุกข์ไม่รู้ความดับทุกข์และไม่รู้หนทางไปสู่ความดับทุกข์ ดังนั้นความเข้าใจในทุกข์จึงเป็นอริยสัจอันประเสริฐเป็นแก่นแท้ของธรรมทั้งปวง ทุกข์คือแสงสว่างในความมืด ในยามที่มืดมนที่สุดใจเราจะเริ่มเปิดรับแสงแห่งสติแสงแห่งปัญญา หากเรารู้จักมองทุกอย่างเข้าใจไม่ตัดสิน ไม่ผลักไส มันจะกลายเป็นครูที่ค่อยๆนำเราไปสู่ความเบาสบายและอิสรภาพภายใน เราจะเริ่มเห็นว่าความทุกข์ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ท่าทีที่เรามีต่อสิ่งนั้นต่างหาก หากเราปล่อยวางได้เข้าใจได้ยอมรับได้ความทุกข์ก็ค่อยๆคลายตัวไป ทุกข์เปิดทางสู่ความจริง เมื่อเรามองเห็นทุกข์อย่างลึกซึ้งเราจะเริ่มมองเห็นธรรม ที่อยู่ตรงหน้าเสมอแต่เราเคยละเลยเราจะเริ่มเข้าใจชีวิตตามที่มันเป็นไม่ใช่ตามที่เราอยากให้เป็น เราจะพบว่า ความเปลี่ยนแปลงคือธรรมดา การพลัดพรากเป็นสิ่งที่ไม่มีใครหลีกเลี่ยงได้ ไม่มีอะไรยั่งยืนหรือเป็นของเราจริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความจริงที่ธรรมสอนและเป็นสิ่งที่ทุกข์พาเราให้มองเห็น ทุกข์จึงไม่ใช่สิ่งที่ควรกลัวหากแต่เป็นประตูที่เปิดสู่ธรรมอย่างแท้จริง หากเราเรียนรู้ที่จะไม่หนีทุกข์ไม่ปฏิเสธ มันแต่ยอมรับและเข้าใจมันเราจะพบว่า ทุกข์นี้เองที่เป็นเพื่อนแท้ในการเดินทางทางจิตวิญญาณเป็นผู้พาเราไปพบกับหัวใจของธรรมคือความรู้แจ้งความเบาสบายและความหลุดพ้น